ไกลไปไหมเอาใกล้ๆหน่อยได้ไหม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยและชาวโลกทั้งหลายครับ
สี่แล้วนะครับพลิกชีวิตสี่ครับวันนี้จะมา ตอบนะฮะ ข้อคำถาม
ไกลๆมาใกล้ๆหน่อยได้ไหม
นะครับ ตอบหลายๆอย่างที่ท่านผู้ชมสงสัยนะครับแล้วก็จะมี บางอย่างรายละเอียดเชิงลึก มาบอกด้วยนะครับอาจารย์จะมีรายละเอียดเชิงลึกมาบอกนะครับ เอาเลยครับ
ก่อนอื่นผมก็จะบอกเรื่องที่ผมมาสอนเกี่ยวกับโปตาแล้วก็กดท้องเนี่ยครับ คำที่โปตาเนี่ยมันไม่เน้นที่กดท้องเนี่ยครับเน้นกดท้องตรงนี้โปตานี่ก็จะโปเพื่อให้แกนสมอง และประสาทส่วนลึกให้รับรู้ถึงความเย็นจะได้ส่งต่อไปถึงร่างกายเซลล์อะไรทุกอย่างในเส้นเลือดเนี่ย เพราะไขเส้นเลือดเราจะต้องอยู่ในความอุ่น ถ้าร้อนเกินก็นิดหน่อยไม่เป็นไรร้อนมากก็เป็นโรคเป็นภัยเนี่ยส่วนเย็น ก็อยู่อุ่นพอดีเย็นเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรถ้าเย็นเกินมากเกินก็ ส่งผลไม่ดีต่อร่างกายเราฉะนั้นใครที่ทำไปแล้วเกิน7วันเนี่ยให้หยุด ถึงสัก 2-3 วันดูก่อน อยากใครยังไม่ถึงก็ทำให้ถึง7วัน ถ้าป่วยๆนะถ้าไม่ป่วยก็ไม่ต้องถึง7วันก่อนพอ7วันก็ให้ดูอาการเรา พอดีขึ้นให้มีการ ลดเอาว่าทำ1วันแล้วก็เว้น1วันดูเหตุการณ์พอโรคเราจะหายทีเดียวไม่ได้เพราะเราสะสมมา20 30 40 ปี จะให้หายอาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์ไม่ได้ต้องใช้เวลาสู้กับเขา ใช้เวลาเขายังใช้เวลาทำเราเราก็ต้องใช้เวลาทำเขาพออุณหภูมิร่างกายเราเพื่อให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราดีแล้วภูมิคุ้มกันจะทำหน้าที่เองโดยเราไม่ต้อง ตอนนี้อาจารย์มากินถั่วได้แล้วกินไข่ได้แล้วลองมาหมดแล้ว พิษไม่เป็นแล้วสมัยก่อนกินไม่ได้เลยพี่โห พิษแล้วกินไปแป๊บเดียวเอาแล้วเริ่มรู้เลยพิษกินไม่ได้ในหนังสือนี้ก็บอกด้วยเนี่ย ว่าห้ามกินเนี่ย มีไข่มีนม มีข้าวเจ้ามีข้าวโพดส้ม อะไรเนี่ยเยอะแยะหมดเนี่ยถั่วแดงถั่วดำ
อาจารย์
ลูกพลับถั่วลิสงเนี่ยกินอะไรเรื่องนี้กินได้แล้วถั่วไข่กินได้แล้วเนี่ยดูประมาณแค่3อาทิตย์กว่าๆไม่ต้องเชื่อกันคุณต้องพิสูจน์ เดี๋ยวก็จะบอกวิธีการทางอย่างนะคุณครับเพราะ limit คนเราเนี่ยต้องอุณหภูมิกลางๆ ไม่ร้อนเกินร้อนเกินก็เป็นโรคเนี่ย เป็นพิษร้อนเกินเป็นโรคถ้าต่ำเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรต่ำเกินก็ เขาเรียกโคงเคง เนี่ย พอต่ำเกินเราก็ต้องรีบหยุดเพื่อออกกำลังกายออกกำลังกายก็บอกเลยให้ทำอย่างเงี้ยเนี่ย หัวนี่ไม่ต้องสั่นแล้วเพราะว่ามันคนเฒ่าคนแก่ก็มีเป็นงานเห็นเขาเป็นลมล้มฟาดหัวไม่เน้นแล้วเน้นให้จับมือไงครับเนี่ยเราเหวี่ยงไปอย่างธรรมดาพอสมควรน่ะ จะกี่นาทีก็อย่าให้มันเกิน3 นาที4 นาที5 นาทีได้ถ้าทำได้ก็ไม่มีปัญหา อย่างเงี้ยหรือเป็นอย่างนี้ก็ได้ที่ท่านี้ไม่ใช่ผมนะถ้าใครก็ไม่รู้เนี่ยผมลองมาทำดูแล้วใช้ได้เนี่ยแกว่งไปอย่างเงี้ย1 นาที2 นาที3 นาทีก็ได้ไม่เป็นอันตรายธรรมดาไม่ต้องเอาปุ้งบึ้งบึ้งไม่ต้องปักกลางๆเนี่ย ทุกอย่างเดินสายกลางพระเจ้าบอกให้เดินสายกลาง พอพูดงี้พอเข้าใจไหมครับพอโรคเริ่มเบาหายแล้วเราไม่ใช่เปลี่ยนเพิ่ม limit มีแต่เราปรับ limit ลงการฟื้นฟูเย็นเข้าไปในสมองเราเนี่ย พอเริ่มหายแล้วต้องเริ่มเบาลงประเดี๋ยวจะกลายเป็นเย็นเกิน เย็นเกินก็เนี่ยโคลงเคง อันตรายเกิดขึ้นได้เพราะในตาเราก็มีวุ้นตา มีลูกตา มีแวะอะไรเขาเรียกกระจกตาแล้วมีเส้นประสาท ฉะนั้นเราไปเน้นตรงนี้ไม่ได้อาจารย์ให้เน้นที่ท้องนี่ ยิ่งทำยิ่งดียิ่งเนี่ยกดไป กดไป ล่างมั่งบนมั่งสูงมั่งต่ำมั่งสะดือมั่ง กดให้ลมมันออก ลมไม่ออกก็อย่างนี้จับมือเนี่ย แหว่งเนี่ย ช่วย ออกกำลังกายคนเราต้องออกกำลังกายถ้าไม่ออกกำลังกายเส้นมันก็จะยึด ต้องมีการออกกำลังกายผ่อนคลาย กดตรงนี้ก็ผ่อนคลายข้างบนด้วยผ่อนคลายข้างล่างด้วยบอดผ่อนคลายที่ท้องด้วย เนี่ยสามอย่างสามเด้งให้เน้นตรงนี้ ไม่มีอันตรายตรงเนี้ยตรงนี้ ยังไม่ชัวร์ เพราะมันมีวุ้นตา มีกระจกตามีดวงตามีเส้นเลือดในตาแล้วมีเส้นเลือดประสาทเส้นเลือดเส้นเอ็นประสาทเส้นสมองอะไรพวกนี้มันมีฉะนั้นเอาพอสมควรตรงนี้ ไม่ใช่โหดีแล้วเอาใหญ่เลยตรงนี้เอาใหญ่ตรงนี้ ให้เน้นกึ่งกลางของร่างกายเรานี่ ทำตรงนี้ปุ๊บคลายถึงล่างคลายถึงบนและคลายถึงกลางด้วย พอเข้าใจแล้วเนาะอย่างนี้ตอนนี้อธิบายเรื่องการทำก็เป็นอย่างนี้ วิธีการทำโรคต่างๆที่มันเกี่ยวกับพิษอ่ะพิษก็คือความร้อนเนี่ย ง่ายๆพิษก็คือความร้อน ร้อนจัดก็สะสมเป็นพิษร้ายแรง พอเราช่วยตรงนี้เบาแล้วก็มาช่วยตรงความคิด ความคิดจะส่งผลมาให้แกนสมองและประสาทส่วนลึกทำงาน เราช่วยตรงนี้เสร็จเบาแล้วก็มาช่วยสมอง ไม่ให้สมองทำงานหนักหรือเขาทำให้เราโกรธก็โกรธแป๊บเดียวอย่าไปโกรธมากมายยาวนานไม่เอาเครียดก็อย่าเครียดยาว เครียดแล้วมันก็ไม่ได้อะไรโกรธมาก็ไม่ได้เขาโกงเราไปก็ไม่ได้เอาคืนมาหรอกแต่เราจะไปตายทำไมเราไม่เอาเราเปลี่ยนระบบใหม่หมด ให้เกิดการสมดุลร่างกายพอสมดุลร่างกายแล้วภูมิคุ้มกันก็สูงขึ้นตอนนี้เขาทำหน้าที่ของเขาเองตามกลไกธรรมชาติของเขา อัตโนมัติ วิธีทำนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณอย่าเกิน1 นาทีถ้าคนแก่นี่ต้องน้อยลงเพราะคนแก่ทุกอย่างมันไม่เหมือนเราแล้วเลือดก็น้อยลง สมรรถภาพร่างกายน้อยลงหมด ฉะนั้นเราต้องทำแค่ถ้าคนแก่ก็แค่30พอแล้ว ไม่ต้องถึง50หรอกถ้าคนหนุ่มคนสาวก็50แต่ถ้าเป็นเยอะๆนี่ก็อย่างน้อยดูงานอาทิตย์หนึ่งก่อนติดต่อกันหนึ่งอาทิตย์พอหนึ่งอาทิตย์ให้หยุดก่อนดูเหตุการณ์เป็นยังไงมันโคเคงไหมทำไมโคเคงก็ไม่ต้องหยุดก่อนพักเขาเรียกพักเอาแรงก่อนพักยกนักมวยยังพักยก <laughs> พักยกก่อน คือ2หรือ3วันก็เริ่มต่อแต่นี้ก็ทำ2วันหยุด2วันหรือทำ1วันหยุด1วันประกอบกันไปจะค่อยๆดีไปอย่างอาจารย์นี่เห็นไหมนะกินไข่ได้แล้วกินถั่วได้แล้ว ร่างกายดูสิ เอาดูสิ ยังไม่ถึงเดือนเนี่ยเอาดูสิเนี่ย ดูไม่ต้องมาเชื่อกันวิธีการก็ทำอย่างเงี้ย คนรุ่นใหม่ที่มาดูใหม่ๆก็ดูนะครับ
เอาแปะลูกตาหรือแปะคิ้วหรือแปะ
เนี่ยตรงก็บอกตรงเนี้ยเนี่ยตรงก็บอก
ตรงก็บอกโดนลูกตาไหมโดนเนาะ
โดนดิเนี่ย
โดนนะ
โดนลูกตาเงี้ย
ก็โดนระหว่างเนินคิ้วนี่เข้าไปในเบ้าตา
เนี่ย 1 นาทีก็ไม่เกิน50นับ1 2 3 4 5อย่างเงี้ยไม่เกิน50
ไม่ต้องกดนะแปะไว้
แปะเฉยๆเนี่ยธรรมดาเนี่ยถ้าคนแก่ก็เอา30 1 2 3 4 5เงี้ยถึง30พอแล้วเพราะเราจะให้สมองบันทึกและเส้นสมองแล้วก็ประสาทส่วนลึกบันทึกเขาก็จะส่งไปตามกระแสของเขาคือเลือดลมเนี่ย ถ้ามันเย็นเกิน ถ้าทำอย่างนี้ทุกวันทุกวัน3 มื้อ 4 มื้อด้วยเช้าก็วันเย็นก็นอนอย่างมัน4 มื้อโอ้โหปรับเย็นไป จะทำให้ร่างกายเราไม่อุ่นแล้วกลายเป็นเย็นไปแล้ว ซึ่งไม่มีผลไม่ดีต่อผลร่างกายของเรา ยิ่งเฉพาะคนที่สูงอายุด้วยไม่จำเป็นต้องเร่งรีบค่อยเป็นค่อยไปดูแลสุขภาพด้วยว่ามันเป็นยังไงเหตุการณ์เป็นยังไงดูแลมันเอ๊ะ แต่ถ้ามันเครียดหนักๆเอาเลย อยู่อย่างระหว่างเราหยุดเนี่ยถ้ามันเครียดก็ทำสักทีนึง แล้วก็กดท้องนี้กดท้องอ่ะมันก็จะคลายเครียดแล้วเพราะกดท้องมันก็จะคลายข้างบนและคลายข้างล่างแปะตรงนี้ก็คลายเส้นเอ็นเส้นประสาทเส้นเลือดเส้นอะไรในสมองเราเนี่ยมันคลายแต่ถ้าเอาเยอะเนี่ยมันก็ลงในเส้นเลือดกลายเป็นเย็นไปอีก เย็นไปก็ไม่ดีอีกมันต้องระบบกลางพระเจ้าก็บอกอะไรก็ดูให้อยู่กลางๆเข้าไว้ให้ปรับ limit อยู่กลางๆเข้าไว้แล้วรักษาโรคที่เป็นนะไปเรื่อยๆหายไม่อาจารย์เป็นหนักจะตายหาดูเนี่ย ให้มาเนี่ย 23,000 กว่าบาทได้แค่เนี้ย เนี่ยหนังสืออะไรเนี่ยเกี่ยวอย่างเงี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเขียวๆนี่กินได้ เหลืองๆนี่กินได้อาทิตย์ละไม่เกิน1 ครั้งสีแดงนี่กินไม่ได้เลยกินแล้วพิษเลยลองมาหมดแล้ว จริงอย่างหมอว่า นี่นะครับดู แต่นี่ก็ได้หนังสือมาด้วยนะ23,000 กว่าบาทก็ได้อย่างเงี้ย เนี่ยมีชื่อโสพลแซ่เจงอยู่เนี่ย เนี่ยครับ นี่หลักฐานให้ดูเนี่ย นี่กรรมการมีชื่อโสพลแซ่เจง เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงนิ้วชี้อยู่ตรงเนี้ยเนี่ย ถ้าทุกอย่างสมดุลค่อยๆสมดุล ร่างกายสมดุลแล้ว ภูมิคุ้มกันเราจะสูงสูงสูงแต่เนี้ยโรคอะไรมาภูมิคุ้มกันจัดการเราไม่ต้องยุ่งเลย ไปเป็นอะไรแล้ว แต่ยังเป็นอยู่ก็ทำไปเรื่อยๆแต่ไม่ต้องมาทำถี่เอาเป็นเอาตาย ถี่ตรงนี้ให้เน้นตรงเนี้ยทุกวันก็ได้ไม่ต้องขาดเลยก็ยังได้แต่ตรงนี้ต้องเพราะเขาขาดมันเข้าไปในกระแสเลือดเส้นเลือดถ้าร้อนเกินก็เป็นพิษเนี่ยเขาเรียกว่า พิษในเส้นเลือด ถ้าเย็นเกินก็ เส้นเลือดก็จะไม่มีพลังมันไม่อุ่นนะมัน drop ลงไปอย่างเงี้ย ต้องเอากลาง ถ้าโคเค็งแล้วไม่ดีให้รีบหยุดหยุดแล้วดูอาการ หรืออาหารการกินทุกอย่างแล้วแต่ ท่านผู้ชมจะกินหรือยังไงก็ได้และทำตาก่อนหรือกดท้องก่อนก็แล้วแต่ นอนตะแคงนั่งกำยืนทำได้หมด ได้หมด เคยทำอภิวัตประจำวันไงก็ทำไป แต่ช่วงนี้หน้าหนาวนี่ผมไม่อยากให้เสียเวลาเลยเพราะตอนเช้าคนเรามันยุ่งเหยิงอ่ะผมอยากแค่3 เวลาพอ เช้าไม่ต้องกลางวันเย็นก่อนนอนเงี้ย ไม่ต้องรีบหาย <laughs> ไม่ต้องรีบหายอาจารย์ยังใช้เวลาตกเดือนนี่ เดี๋ยวยังไม่หาขาดเดี๋ยวอีกนิดนึง ตอนนี้กินไข่กินถั่วให้ได้แล้วสาบานได้เลยไม่โกหกสาบานได้เลยนี่ไม่โกหกกัน ดูร่างกายอาจารย์ดิ แล้วไปเปิดคลิปดูวันที่26 ตุลา ว่าไงเป็นไงบ้าง ส่วนคลิปวันที่ พลิกชีวิต3เนี่ยอาจารย์เครียดเรื่อง จะมาออกคลิปคุณโอก็ไม่เพราะไม่ว่าง แล้วอะไรกัน จะมาออกคลิปก็ไม่ว่างแล้วทำอะไรแล้วผมก็ไปทำงานอย่างอื่นไอ้เกี่ยวกับไอ้ขนดินไอ้ขนไอ้ อิฐแข็งๆเอาไปโปรยทางไอ้ที่มันบุ๋มบุ๋มบุ๋มมาสำหรับเข้าที่เขาอะนะไม่ใช่ที่เราด้วยที่เราแต่ขายเขาไปแล้ว เอ้ามาอีกยังไม่รับยังไม่รับ
ไม่ผมรับให้
ไปทางนู้นเลย
ใครโทร
ก็เนี่ยลูกค้าเนี่ยที่อย่างเงี้ย อ้าวคือถึงไหนเอาอีไปถม
ฮัลโหลครับ
ก็เลยถูกแดดตากแดดบ้างแล้วก็
ฮัลโหล
คุณโอก็
เดี๋ยวพอดีอาจารย์ไลฟ์สดอยู่
ทะละอะไรก็อยากจะออกคลิปเข้ามาก็ออก แล้วคุณโอก็ไปออกคลิป กระดูกทับเส้นสันหลังก่อนหน้าก็เลยทำให้กดดันเขาเลยเขาว่าอะไรไม่สบายใจก็เลยเครียดคือว่าเขาเลยค้ำไปนี่ตอนนี้ ไม่มีปัญหา และคำถามก็อยากจะถามอะไรก็ให้คอมเมนต์มาและใครหายแล้วก็ให้คอมเมนต์มามั่งคนที่อยู่คนที่ยังไม่รู้ไม่อะไรเขาจะได้โอ้มันเป็นอย่างนี้ไงงั้นหรือคอมเมนต์อาจารย์หรือถามมาผมมาก็ได้เบอร์โทรก็ให้แล้วใช่ไหม
ครับ
เบอร์โทรก็ให้ไปแล้วถามได้เลย
นี่เบอร์โทรตามนี้เลยครับนี่ผมลงเบอร์โทรไปให้
ถามได้เลย
โทรมาถามอาจารย์ได้เลย
สิ่งไหนไม่รู้ถามเลย พร้อมที่เพราะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับชีวิต พลาดไม่ได้อย่างกระดูกทับเส้นหลังก็ถ้าไม่ฆ่าตัวตายก็ไม่ถึงชีวิตแต่ตรงนี้เนี่ยเราต้อง หมายมันมีหลายอย่างที่บอกไปแล้วว่ามีเส้นประสาทมี มันสมอง มีเยื่อหุ้มสมองเยอะแยะทั้งนั้นเราต้องแค่ปลูกฝังให้เขารู้ว่าปรับนี้มีความร้อนให้เป็นความเย็นร้อนเกินมันเป็นพิษไงจะทำไงอ่ะเราก็ต้องปรับให้มันให้มาอุ่นน่ะร้อนเกินให้ลงมาอุ่นเราเหมือนกันถ้าปรับนานๆก็จะเป็นเย็นแล้วก็ปรับให้มันขึ้นให้มาเป็นอุ่นแค่นั้น เนี่ย
อืม
ค่อยๆหายไปเราสะสมมาต้อง 30-40 ปีแล้วนี่เราสะสมสัก 5-6 เดือนจะไม่ได้เชียวหรือ จริงไหม
ครับ
นี่ครับแล้วมีอะไรจะถามอีกไหมคุณโอถามมา
โอ้โหผมไม่มีอะไรจะถามแล้ว
เอาอาจารย์ก็อยากจะตอบและอย่างอาจารย์ก็ปล่อยวางแล้วก็สมถะแล้วไม่ค่อยยึดติดเพราะอะไรอาจารย์รู้ธรรมะอันสูงสุดแล้วคืออะไร ก็ที่เขาไล่ก็ไปที่เถียงกันนั่นแหละธรรมะคืออะไร ธรรมะคือธรรมชาติธรรมชาติคืออะไร ธรรมชาติก็คือ ความจริงความจริงคืออะไรความจริงคืออริยสัจสี่ แล้วเขาก็อยู่แค่เนี้ย แต่ถ้าถามอาจารย์อีกอริยสัจสี่คืออะไรอ่ะอริยสัจสี่ก็คือ มหาจักรวาลนะเห็นไหมอาจารย์รู้ไปอย่างนี้และอะไรคือมหาจักรวาลน่ะก็เนี่ยสามอย่างเนี่ย ข้างบนเขาเรียกว่า อะไรดาราศาสตร์ที่ควบคุมการโคจรของดวงอาทิตย์ดวงดาวดวงต่างๆข้างบนดาราศาสตร์เรียกว่าดาราศาสตร์นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกดาราศาสตร์ข้างกลางก็คือมนุษย์หรือวิญญาณ โลกสวรรค์ก็เป็นวิญญาณพรหมเพิ่มก็เป็นวิญญาณ ที่สามก็ภูมิศาสตร์น้ำกับดินกับต้นไม้ทุกนี้ต้นไม้ก็ต้องกลายเป็นดิน น้ำขึ้นอากาศเดี๋ยวก็ตกลงมาเป็นดินเนี่ยสามอย่างแค่นั้นที่อาจารย์รู้มาสูงสุด และสูงสุดกับสามอย่างไหมมี คือ ความว่างเปล่า โอบอุ้ม ทุกอย่างในสรรพสิ่งนี้ในสภาจักรวาลนี้ทุกความว่างเปล่าเนี่ยโอบอุ้มธรรมชาติทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้ ซึ่งอาจารย์รู้หลักการที่สูงสุดฉะนั้นถึงปล่อยวางไม่อยากได้อยากดีและจะฝากอย่างหนึ่งใครโทรไปเกี่ยวกับว่าอาจารย์โสพลไปนู้นอย่างนี้จะหลอกลวงเอาอะไรล่ะความลับเพื่อไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์อะไรพวกนี้อย่าเชื่อ ต้องดูเบอร์อาจารย์เบอร์ใช่ไหมเอาใช่อย่างอาจารย์โทรไปก็ดูใช่เบอร์อาจารย์ไหมเออใช่และการพูดก็รู้ถ้าอาจารย์บอกไปล้วงตับเอาขอไอ้นู่นเลขอย่างนี้ขออย่างนี้ไม่ใช่อาจารย์ แล้วเงินทองอย่ามายุ่งกับอาจารย์อาจารย์ไม่เอาอาจารย์การแต่กุศลอย่างเดียว พอปล่อยวางแล้ว เนี่ยทุกวันนี้ก็มาทำมาช่วยคนอย่างเดียวโอ้ยวันนี้ปล่อยปลาปล่อยอะไรอีกต้องเป็นพันๆตัวเดี๋ยวเอาบุญวันนี้ทำบุญเอาปลาไปปล่อยเอาบุญมาแผ่มาฝากมาแผ่มาฝากเอามาทานเอาบุญร่วมโมทนา
โมทนาสาธุ
สาธุ อ่ะแล้วมีอะไรจะถามบ้างอีก
นะผมไม่มีอะไรจะถามนะครับคือ
เนี่ยที่
เดี๋ยววันนี้นะครับที่มาทำคลิป ไอ้พลิกชีวิตสี่เนี่ยนะครับก็เพื่อมีเจตนาจะมาบอกว่าการใช้น้ำแข็งโปะลูกตาเนี่ยมันมี limit ในการทำนะครับบางคนเข้าใจผิดนะว่ายิ่งเย็นมันก็ยิ่งดีใช่ไหมครับเราจะปรับไปตรงกลางให้มันอุ่นนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ให้มันเย็นเจี๊ยบจนหนาวสั่น
ไม่ได้ เย็นนิดหน่อยไม่เป็นไรถ้าเย็นมากเกินก็อายาเลยขนาดผมเองอ่ะ เข้าห้องแอร์ออกห้องแอร์เข้าห้องแอร์ออกห้องแอร์คนมาซื้อของวิ่งออกไปมาทอนตังค์บางทีไปทำธุระกลับไปก็มายังป่วยเลยเข้าปรับไม่ทันอ่ะ
ครับ
ปรับร้อนเย็นไม่ทันอ่ะ
งั้นพลิกชีวิตสี่ก็
ขอให้เน้นตรงเนี้ย พลิกชีวิตสี่เรามาดูตรงเนี้ยและธรรมะที่ผมบอกไปเนี่ยที่เขาตอบกันเขาตอบกันแค่เนี้ยแต่ผมไปสู่เขาอีก แล้วไม่ต้องเชื่อผมโทรมาถาม มันจะอยู่สามหมวดเนี่ยดาราศาสตร์ธรรมศาสตร์ธรรมไม่จิตวิทยาเขาเรียกธรรมศาสตร์ด้านล่างกับภูมิศาสตร์น้ำกับดินเนี่ยกับต้นไม้ก็ต้นเดี๋ยวก็จะกลายเป็นดินน้ำเดี๋ยวขึ้นไปบนเนี่ยก็ตกลงมาเป็นดินอยู่กับดินเนี่ยสามอย่างเนี่ยดาราศาสตร์ ธรรมศาสตร์ภูมิศาสตร์ ใครมากกว่านี้ช่วยบอกโทรมาบอกอาจารย์ด้วยมีอะไรมากกว่านี้และอาจารย์ก็จะจี้ให้ดูอ่ะมันอยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้หมวดนี้หมวดนี้หมวดนี้ เนี่ยแค่นี้เอง
โอเค
อ่ะ
แค่นี้ครับ
มีอะไรไหมครับถามดิอาจารย์อยากตอบเพราะอะไรอาจารย์รู้ว่าทุกอย่างคำถามก็ต้องมีปัญหาปัญหาก็ต้องมีเหตุพอเรารู้เหตุเราก็แก้ที่เหตุ ถ้าเหตุไม่มีเราจะแก้อะไรล่ะ ถ้าแก้เหตุไม่มีเราจะแก้อะไรคำถามก็ไม่มี ปัญหาก็ไม่มีเหตุก็ไม่มีฉะนั้นมีเหตุแล้วเราต้องรู้แล้วมีเหตุก็ต้องมีปัญหาปัญหาก็ต้องมีคำถาม ง่าย
แต่ตอนนี้ไม่มีคำถามครับ
เนี่ย ถ้านั้นขอให้พ่อแม่พี่น้องถามอาจารย์มา
ก็
จะถามอะไรก็ถามมา
เบอร์โทรอยู่นี่ ถากถามอะไรโทรมาถาม
ถามมาเพราะอาจารย์รู้ถึงเหตุ และปัญหา และคำถาม มีอะไรไหม
จบ
เนี่ยอาจารย์ลูกน้องบอกให้ mark อะไรก็อย่าถามอะไรก็ได้ให้ถามมาก็ไม่
วันนี้ผมสภาพแย่จัง
mark ไง
วันนี้แบบ บรมตุ้มนะสำหรับผมทั้ง ด้านธุรกิจด้านการเงินร่างกายตอนนี้คือลงเลยนะเพราะว่าไปช่วยเขามาท่านผู้ชมไปช่วยหมอนรองกระดูกหลังอะไปช่วยดึงช่วยยกแล้วตัวเองแย่นะช่วยเขาดีนะแต่ตัวเราแย่ก็เลยไม่พูดอะไรเยอะแล้ววันนี้แย่ครับ
เนี่ยครับเอาดูร่างกายอาจารย์เป็นตัวแบบยังไม่ถึงเดือนนะคิดมาแล้วอ่ะ ที่ค้นพบเนี่ย มันยังไม่ถึงเดือนแต่ถ้า2 เดือนอะไรจะเกิดขึ้น3 เดือนอะไรจะเกิดขึ้นเอาเราดูสังเกตเอากันละกันคุณถามก็บอกแล้วอย่าไปเน้นตรงนี้นะให้เน้นนี้ ตรงนี้มารับศึกหนักมาเนี่ยอะไรเครียดลงมาก็นี่สั่งการให้กระเพาะหลั่งกรดเนี่ยสั่งการเนี่ยมันจะเจอ2อย่างเนี่ยต้องช่วยนี่เสพให้ช่วยความคิดช่วยความคิดตรงนี้เรามีซ้ำแข็งช่วยแล้วเราไม่ต้องเน้นแล้วนี่เน้น2อย่างนี้ เน้นท้องให้มากเลยคุณจะกินอะไรเรื่องของคุณคุณจะกินยาลดกรด เคลือบกรดหรือว่า กายาลมยาหมองอะไรคุณจะทำอะไรเรื่องของคุณเถอะหนึ่งไม่เกี่ยวอิงหรือปรับสมดุลเนี่ยเรื่องของผมเนี่ยปรับสมดุลพอสมดุลมันดีแล้วภูมิคุ้มกันสูงแล้ว ชัวร์
คนที่เข้ามาใหม่ไม่งงนะไม่รู้เรื่อง
ก็ฟัง
ให้เข้าไปดูคลิปพลิกชีวิต 2-3 นะครับแต่จะเข้าใจ
แล้ว limit ต้องมาเอาตรงนี้นะที่ว่าห้ามเกิน1 นาทีก็1 ถึง 50อย่าไปนึกเกินนี้เลยเราไม่เน้นเอามากมายแล้วเราเอาเน้นแค่ว่าให้สมองรู้ว่าเย็นแล้วไปสะกิดอะไรล่ะแกนสมองก็ประสาทส่วนลึกอะรู้ให้รู้ตัวตรงนี้เขาจะได้บันทึก แล้วก็จะมันจะส่งมา ทางเส้นทางร่างกายของเราเนี่ยถ้าร้อนเกินก็จะปรับให้อุ่นเนี่ยเห็นไหมเราต้องการไอ้ร้อนนะร้อนคือพิษนั่นแหละเอาพิษในกระแสเลือดออกมาให้เหลืออุ่นพอเราปรับไปมามันเย็นเกินหยุดให้ความเย็นอ่ะให้มันถึงอุ่นให้สูงมาถึงอุ่น เจนนี่หน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ให้ถึงอุ่นเข้าใจที่พูดไหม เนี่ย ไปคิดเราเองฮะทุกอย่างที่ผมพูดห้ามเชื่อ มันเป็นปัจจตังจะรู้ได้เฉพาะตนเองถ้าเราวิเคราะห์เจาะลึกมาไล่มาตามที่อาจารย์พูดเนี่ยไล่มาไล่มาจริงไหมอย่างธรรมะเนี่ยธรรมะคืออะไรก็ไล่ฟังแล้วนะอริยสัจคืออะไรอริยสัจคือมหาจักรวาลมหาจักรวาลคืออะไรมหาจักรวาลก็เนี่ย ดาราศาสตร์มนุษยศาสตร์ภูมิศาสตร์เนี่ย แล้วเหนือ มหาจักรวาลคืออะไรก็ความว่างเนี่ย ห่อพุ่มสรรพสิ่ง โลกเลิกดวงดาวโคจรอะไรทุกอย่างเนี่ย รวมมาทั้งหมดเรียกว่ามหาจักรวาลสามส่วนเนี่ยดาราศาสตร์ ธรรมศาสตร์ภูมิศาสตร์เรียกรวมเป็นมหาจักรวาล แล้วเนินมหาจักรวาลไม่มีคือความว่างเปล่าเนี่ยโอ้โหคุ้มทุกสรรพสิ่งเนี่ย ให้กำเนิดทุกสรรพสิ่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ยที่อาจารย์ศึกษามาจากมหายาน อ่ะมีอะไรถามอีกไหมล่ะ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีก็จบ
วันนี้ก็ เท่านี้นะผู้ชมนะวันนี้ผมพูดน้อยนะร่างกายไม่ดีแล้วอาจารย์ก็เพิ่งจะหาย ป่วยจากอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ อากาศอุตริมัน
มันไม่ป่วยแล้วเขาเรียกมัน
หนาวอะตอนนี้
มึนๆนะก็เลยรู้แล้วเย็นไปแล้ว
บรรยากาศดูท่านผู้ชมใส่เสื้อหนาวมันอากาศมันแปรเปลี่ยนมาก
รู้แล้ว ใช่แล้วอากาศหนาวเนี่ยยังไม่อยากให้คำสี่เวลาอยากให้ทำเช้าตัดออกไปเพราะมันร้อนฉัน มันเย็นเอากลางวันเย็นก็นอนพอแล้ว ไม่ต้องรีบหายอันนี้อาจารย์ยังไม่ถึงเดือนยังขนาดนี้แล้วอ่ะถ้า 3-4 เดือนจะขนาดไหนไม่ต้องรีบเราสะสมมาต้องหลายสิบปีไม่ใช่20เกิน30กว่าปีด้วยทุกคนอายุมากเกิน40ปีด้วย
พูดมาถึงตรงนี้คงยังไม่รู้เรื่องกันอยู่ดีใช่ไหม เพราะหลายคนเข้ามาเจอพูดอย่างนี้ไปไม่เป็นเลยนะพูดเรื่องอะไรอะไรไม่รู้เรื่องเนาะ
ก็หนึ่งซึ่งให้อยากโอเสริมเนี่ย
ก็ เข้าไปดูคลิปพลิกชีวิต2กับ3ก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูคลิปชีวิต 4จะเข้าใจนะครับ
การ ทำยังไง
ถ้าฟังจากคลิปนี้คลิปเดียวท่านผู้ชมงงไก่ตาแตก ไม่รู้เรื่องนะเอ๊ะพูดอะไรอะไรไม่รู้ใช่ไหมไปดูคลิปชีวิต 2 3ครับ
เนี่ยมันแก้ไอ้โรค ต่างๆอะไรเนี่ยไอ้ถ้ามันร้อนในเส้นเลือดเรามันร้อนมากมันจะเป็นพิษร้อนก็คือพิษนั่นแหละพิษร้อนน่ะมันจะทำให้แปรปรวนไปหมดแล้วเกิดนู่นเกิดนี่เกิดนั่นกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายเป็นแพนิคเป็นไมเกรนเป็นโรคกระเพาะ เป็นไอ้กรดไหลย้อน เป็นอะไรซึมเศร้าเป็นได้ทุกอย่างก็เลยนะเลือดลมมันค้างไปหมดแล้วมันคือพิษอ่ะคือร้อนอ่ะ แล้วก็เอาเย็นไปปรับลงมาให้กุ่นแค่นี้
นี่แหละ นี่คือเหตุผลที่เรามาลงคลิปนะครับ
นี่แหละ
ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี่ก็คือการขับพิษ หรือขับแก๊สหรือขับลมพิษออกจากร่างกาย
ปรับลง ออกไปแล้วมันก็จะปรับลงแล้วตอนนี้
นะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่สอง
ปรับความร้อนนะการลง
ในส่วนที่สองนะครับก็คือทำให้สมองเรานั้นอุ่นลงไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ
ใช่
ในการใช้น้ำแข็งเข้าไปประคบที่เบ้าตาและความเย็นก็ส่งไปสู่สมองนะ
คลายร่างกายหมด
ทำให้สมองนั้นคลายตัวไม่ร้อนจัดอุ่นไม่ใช่เย็นนะครับอุ่น
อุ่นให้อุ่น ถ้าทำหน้าเกินแปะบ้าเกินก็จะกลายเป็นเย็นเกินไม่ได้
ก็ประ
แต่ให้เน้นพองนี่หนักๆเนี่ย
มาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาคืออย่างนี้นะครับ
ตรงนี้องค์ประกอบก็เหมือนเรากินกาแฟโอ้มันขมไปนะต้องใส่น้ำตาลนิดนึงตัดขมเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนอย่างนั้นนะหรือเอากินจะกินกาแฟเนี่ยใส่นมไปนิดนึงตัดขมเนี่ยมันเหมือนอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันเหมือนนิดเดียวนะ
ใครมีปัญหาอะไรใครมีคำถามอะไรนะครับตามหมายที่เป็นอะไรเลขที่โทรเบอร์โทรนี้นะโทรไปถามอาจารย์ได้เลย
เอานิดเดียว ถาม
นะครับเดี๋ยวทุกคำถาม
ให้เน้นตรงนี้นะครับเนี่ย ไม่ถ้านับตรงนี้ ก็จับมือ
มีคำตอบ
อย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ยเนี่ยสูตรไม่ใช่สูตรผมนะตรงเนี้ย ตรงนี้สูตรผมเนี่ยตรงนี้สูตรของผมเองที่คุณคิดขึ้นมาแต่อย่างนี้ของใครก็ไม่รู้แต่ดีก็เลย <laughs> ต้องขอเข้ามาใช้ด้วย
โอเคเนาะวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับตามเบอร์โทรนี้นะ
ครับ
ถามอาจารย์ได้โทรไปได้เลยนะเดี๋ยวอาจารย์มีคำตอบให้วันนี้ผมลาไปก่อนครับขอบคุณที่ชมเข้ามารับชมนะครับ
ใช่ ใช่ ก่อนอื่นผมก็ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ขอให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคร้ายที่เรียกว่าโรคร้ายอย่างเงี้ยที่รักษาไม่หายสักทีทรมานทรกรรมกันมาเนี่ยขอให้หายจากโรคนี้ทั้งหมดทั้งคนทุกสิ้นทั้งหญิงและชายและขอให้ชาวไทยและชาวโลกทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุข เป็นมิตรที่ดีต่อกัน แล้วก็มีความจริงใจต่อกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อหนุนกันคนเราเกิดมาตายก่อนตายขอทำคุณความดีให้กับโลกนี้ไว้ดีกว่า สาธุ
แล้วพบกันครับท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับ
ได้ครับ